ผู้รู้ท่านหนึ่งได้กล่าวว่าสามสาเหตุหลัก ที่ทำให้บาโลลงอันเอาสายล่อฟ้าไว้ในบ้านสาเหตุแรกที่บาโลลงเพราะว่าสายตาเราชอบไปมองสิ่งที่ฮารอม ไปดูเอารอคนไปดูสิ่งที่ที่ฮาราม ไปดูใบหวยฮารอมนั่นแหละ สาเหตุประการที่สองมีผู้คนมากมาย เริ่มตัดสัมพันธ์เครือญาติไม่เอาละพี่น้องกันแท้ๆเลย ตัดญาติกันเลยทำไมไม่มาคุยกันอ่ะไม่คุยเกลียดขี้หน้ามันเอามรดกฉันไปประการที่สามนี่เขาโฟกัสนะผู้เฒ่าผู้แก่คุณพ่อคุณแม่ย่าตาทวดมักไม่ค่อยอบรมสั่งสอนลูกๆหลานๆเกี่ยวกับการละหมาดเกี่ยวกับมารยาทของการพูด นั่นแหละสาเหตุของบาโลละมอ ก็ขอดุอาไปอินชาอัลลอฮ์ช่วยกันไปนั่นคือเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ฝากเอาไว้สามสายล่อฟ้าบาโลนะว่าจำให้ดีหลีกเลี่ยงมัน